สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Door Kicker Action Squad นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงเนาะโอเค ก็มีเป็น Classic Mode แล้วก็ Infinity Tower นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีโหมดซอมบี้ <laughs> ทำไมแต่ละเกมมันต้องมีโหมดซอมบี้ด้วย เห็นหลายเกมแล้ว โอเคครับผมเป็นลองเล่นเป็นคลาสสิกก่อนนะครับ คลาสสิกก็จะมีGangland โอ้โห มีให้เล่นหลากหลายภารกิจย่อยอย่างนั้นเหรอ งั้นเอาอันแรกก่อนครับ Gangland ครับ mission complete ศูนย์ถึงสิบสอง ก็คือมี สิบสอง ภารกิจย่อยเนาะ โอเค เล่นไม่เป็นนะครับ นี่คือการเล่นครั้งแรกเดี๋ยวพี่อามลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เลือกปืนได้ไหมเฮ้ยเลือกได้ครับ แต่ว่าโอ้ยังไม่ได้unlock นะครับ เอาอันนี้ก่อนละกัน Hostage Rescue นะครับ ก็คือช่วยเหลือตัวประกัน เราก็สามารถที่จะแบบนี้ได้ ยิงโอเค reload ตรงนี้ สามารถที่จะเตะได้แบบนี้นะครับ และอันนี้คืออะไรครับ มีเลเซอร์ด้วยครับ ไม่รู้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันมีตัวที่วิ่งเข้ามาฟันเราใช่ไหม แล้วก็มีตัวที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เราสามารถทำอะไรได้ค้นของเหรอ โอเค เราต้องถีบประตูเข้าไปนะครับ เฮ้ยอันนี้สำรวจได้ อ๋อไม่ได้สำรวจ มันคือ เดี๋ยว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 โอเค ช่วยตัวประกัน ตัวประกันไปไหนครับ อ้าวหายไปแล้วครับ ข้างล่างมีหนึ่งคน เราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า ถีบประตูแล้ว อ๋อ สามารถเล็งระยะไกลได้อย่างนั้นเหรอ อันนี้ถีบประตูแล้วเขาจะกระเด็นไหมไม่กระเด็นครับ อืมโอเค เราช่วยตัวประกันไปก่อน เราตอนนี้กำลังจะตายแล้วเนี่ย เติมเลือดนิดนึงครับ โอเค แบบนี้ อ่ะ มันก็เป็นเกมที่แลแบบว่า reload กระสุนก่อน โอเคครับ แล้วบุกเข้าไปแบบนี้ โชว์โอเค อ๋อ เหมือนไอ้สีแดงๆนี่มันจะยิงยิงแบบว่าติดคีหรือเปล่าครับ เราก็ช่วยตัวประกันให้หมด อ่า แค่นี้ก็จบภารกิจแล้วครับ ทีนี้เราก็ไปภารกิจที่สองเหรอ เราสามารถที่จะ up skill ได้เหรอครับ อันนี้คือ skill อะไรครับ Melee Defense นะครับ อ๋อ เวลามันวิ่งมาปาดเรามาตีเรา เราจะสามารถลด damage ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ เป็น skill ulti ครับ ไอ้แดงๆนั่นน่ะ เป็น sniper support นะครับ มันจะมีเพื่อนมายิง sniper แบบทีเดียวตายให้เรามั้ง โอเค เรามาบุกคนเดียวนะเนี่ย อย่าเข้ามา เดี๋ยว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 อ๋อ ต้องถีบหลายครั้งเหรอครับ โอเค ยัดหน้าเข้าไป เราสามารถที่จะ อ๋อ เราหมอบได้เหรอ reload กระสุนก่อนแล้วกันนะ เราสามารถที่จะหมอบได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้หลบดีขึ้นหรือเปล่านะ อ๋อ ก็หลบดีขึ้นไหมหรือเปล่าไม่รู้อะแต่แบบเราเลือดจะหมดแล้วเนี่ย ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้มันจะมีคนมารอดักตีเราเพียบเลยนะครับ ไม่เป็นไรลองดู โอ้โห พี่ก็มาอย่างไว <laughs> อ๋อ นี่ไงเราเปลี่ยน skill ultimate ได้นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูคราวนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ๋อ เราสามารถขึ้นตรงนี้ได้นะ บุกขึ้นไปจากทางนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน มานี่ เรียกแขกก่อนครับ ถีบหน้าเข้าไปครับ ถีบประตูยัดหน้า โอเค ถีบศพได้ด้วยโอ้ดูดูร้ายเหลือเกิน ทีนี้เราถีบประตูแล้วก็ยิงยัดหน้าเข้าไปครับผม เรียบร้อย ถ้าเราขึ้นไปจากตรงนี้เนี่ย เราจะต้องโดนเขาถล่มแน่นอนครับ เราหนีมาทางนี้ดีกว่าครับ ทางที่ดีกว่าในการไป อืม sniper ยัดหน้าเข้าไป จบจบเดี๋ยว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 พี่ พี่เดี๋ยว reload กระสุน ถีบไปก่อน ที่ดึง <laughs> ลืม reload กระสุน อ๋ออะไรเนี่ย แล้วเราจะบุกขึ้นไปจากทางนี้ครับ คราวนี้ ยิงยัดหน้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือ มันฆ่าตัวประกันเราตายไปตั้งคนหนึ่งไง ถีบหนึ่งที ไม่ทันได้ถีบด้วย อืม โอเค ข้างบนนั้นรอเราเพียบเลยครับ เราจะบุกจากทางไหนดีครับ ทางนี้ดีกว่า อ๋อ บุกทางนี้ไม่ได้ เพราะว่า ขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ ถีบประตูตรงนี้ ยัดหน้าเข้าไปแล้วก็ยิงอัดเข้าไปครับผม โอเค ช่วยตัวประกัน เยี่ยม reload กระสุน เสร็จปุ๊บ อ้าว จบภารกิจแล้วครับผม โอเค ใช้ได้ เราได้ดาวมาเพิ่ม พี่อาร์มจะเอาระเบิดแฟลช นี่แหละของดี ทีนี้พี่อาร์มสามารถที่จะกดระเบิดแฟลชได้สามอันนะครับ คราวนี้เป็นโกดังสินค้าเหรอ ตรงนี้เราสามารถกระโดดทะลุลงไปได้ โอ้โห อย่างกับหนังแอคชั่น โอเคครับ เก็บไปสองก่อน ถีบเรียกแขกมา เรียกแขกมาแล้วก็นั่งยิงครับ ยิงยับยับ โอเค โอเคอะไรครับ จะตายอยู่แล้วครับตัวเรา เรามาบุกอยู่คนเดียวหรือไงเนี่ย โอเคตายไปก่อน มันนะตาย reload กระสุนให้เรียบร้อย มันเป็นห้องมืดนะครับ เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น ซึ่งแน่นอนว่าเขารอเราอยู่เยอะแยะมากมาย เคลียร์ห้องมืดๆให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ โอเคตายไป แล้วก็เคลียร์ชั้นบน ชั้นล่างยังไม่ต้องไป เฮ้ย พี่ก็อยู่ข้างหลังโอ้ย รักษาตัวก่อนเลยครับ เรามี ulti นี่ เอา ulti มาใช้ อู้ มาแล้ว เอ็ม หกสิบ กระสุนมีเยอะแยะมากมายนะครับ ปืนกล เอ็ม หกสิบ ครับ ทีประตู แล้วก็ค่อยๆยิงค่อยๆหยอด เยี่ยมครับ ตัวประกัน ช่วยตัวประกันมาได้ บุกมันมาจากทางนี้เลย อ่ะ เป็นไง reload กระสุนก่อน เอา reload ไม่ได้อีก มันต้องให้หมด magazine จริงๆหรอถึงจะถึงจะ reload ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองดูก่อน ยิง เอ้ยไม่ใช่ ถีบประตูเข้าไป โอเค โอเค อ๋อ มันไม่ต้อง reload นะครับ คือพอใช้หมดปุ๊บ มันก็สลับปืนให้เราเลยนะครับ เปิดประตู ช่วยตัวประกัน เยี่ยม หมดยังครับ โอ้โอเค สุดยอด สามดาว มันต้องอย่างนี้ ที่คราวนี้มีเป็นบอสเหรอเนี่ย มีบอสด้วยเหรอ Night Call นะครับ ภารกิจที่สี่ โอเคครับผมขามันมีอยู่สองใช่ไหม มีอยู่สองเราก็ใส่ไปก่อนเลย เราเจ็บตัวไหมไม่เจ็บเท่าไหร่ นั่นแหละ มันหันหลังอย่างนั้นเราก็ยิงมันได้นะครับ คือต้องคอยดูด้วยมันหันหลังหันหน้านะครับ เนี่ยถ้าหันหลังอยู่เราก็ใส่เลยครับ ข้างล่างมืดมาก ยังไม่ลงไปดีกว่า โอเค เราเห็นละไม่มืดละ เฮ้ย โอ้โห มันมี มันก็มี barricade เหมือนกันเมื่อกี้นี้ ต้องระวังให้ดี มันก็เข้า มันก็สามารถที่จะเข้ากำบังได้นะครับ เฮ้ย มันใช่กำบังหรือเปล่า ไม่น่าใช่ โอ้โห เราจะตายอยู่ละ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ถอยนิดนึง ถอยนิดนึง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พี่ก็ยิงกันโหดมาก ตายอีกแล้วครับ ต้องระวังดีๆ คราวนี้มันโหดจริง ต้องพยายามใช้ item อะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด บึ้มไปก่อน จากนั้นก็เก็บซะ ข้างในนั้นไม่มีปัญหาอะไร นั่งลงแล้วยิงดีๆ ข้างบนนั้นอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาครับ เคลียร์ข้างล่างก่อนก็น่าจะดี <laughs> เราเห็นละ เราเห็นละ เขายังสงสัยอยู่ว่าเราไปไหนครับ รอมันผ่านประตูไปครับ แล้วเดี๋ยวเราลงไปฆ่ามัน เรียบร้อย โดน เก็บไปก่อน ค่อยๆไป ค่อยๆเดินไปครับ เขาเยอะครับ โอเค เยอะยังไงเราก็ เขามาเป็นปืนพกยังไงเราก็สู้ได้นะครับ เออ เดี๋ยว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 แฟดไปก่อน โอ้โห ใช้แฟดให้ถูกจังหวะนี้มันจะดีมาก เล็งและยิง โอเค skill cooldown อยู่ อีกทีนึง เยี่ยม เปลี่ยนกระสุนใหม่ครับ เปลี่ยน magazine ค่อยๆไปครับ เลือดเรายังโอเคอยู่ อ่า ข้างล่างเคลียร์หมดแล้ว ถ้าข้างล่างเคลียร์หมดเสร็จแล้วเราไปข้างบนบ้าง เราขึ้นไปข้างบนก่อนครับ ยิงเข้าไปก่อน มันไม่รู้ตัว ห้องนี้ โอ้โห ลงลงลง ลง หนีหนี หนีขึ้นไปข้างบน มันไปทางนู้นครับ มันไปเราก็ยิงครับผม เราเน้น เน้นหนี หนีขึ้นบันได หนีขึ้นประตู ถีบยัดหน้าเข้าไป มาทำไมเพื่อน ไปข้างบนนั้นนะครับ มันเป็นเจ้าด็อกเตอร์ถือปืนพก เรามาทางนี้ก่อน แฟดไปก่อนครับ โอเค เกือบตายเหมือนกัน ยิงยัดหน้าเข้าไป เอ่อ เราเอาอะไรดี med kit ออกมาก่อน รักษาตัวเองก่อนครับ เฮ้ย ตรงนี้เราสามารถกระโดดมาจากทางนี้ได้ใช่ไหม เนี่ย เออ อย่างนี้ดีกว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้พี่พี่พี่ก็ยืนรอเราอยู่นี่ก่อนนะ เปลี่ยน magazine ก่อนครับ แล้วกระโดดลงมาจากทางนี้ เฮ้ย เรากระโดดลงมาเลยมาข้างล่าง กระโดดเลยลงมาได้ไง อือหือ med kit เอามาอีก เอามาอีก รักษาตัวเองก่อน โอ้โห กระโดดว่าวครับ จะกระโดดลงไปชั้นเดียว พี่ก็ลงไปสองชั้น เกือบตาย แฟดนำไป โอเค แฟดนำไปทำไมไม่รู้ทำไมไม่เอาปืนยัดหน้า เหลือนี่ตัวสุดท้ายละ ฆ่ามันเยี่ยมจบ โอ้ย กว่าจะผ่าน ไม่ใช่ง่ายๆ โอเค ไอ้ด่านสองนี่พี่ยามได้แค่สองดาว เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลังแล้วกันนะครับ สนุกเหมือนกันนะ ถ้าไปเล่นไปนะครับเนี่ย แล้วแล้วนี่คือเกม Door Kicker Action Squad นะครับผม พี่อาร์มก็ลองนำมาเล่นให้ดูนะครับ เผื่อว่าใครชอบเกมแนว action นะครับสำหรับนี้พี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Door Kicker Action Squad ต้องขอตัวลาไปด้วยเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม